จัดวางให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูกรอบทำง่ายๆในหม้อทอดไร้น้ำมัน ไม่ต้องเอาไปตากแดด ไม่ต้องเอาไปต้ม แล้วก็กรอบมาก แค่ใช้อะไรบางอย่างที่เจ๊ปานจะทำให้ดูในคลิป มาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลยนะคะ หมูสามชั้นเจ๊ปานได้มาชิ้นแบบนี้นะคะ ยาวๆ เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว จะใส่อบในหม้อทอดก็ง่ายๆเลยค่ะ เราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเพื่อที่จะง่ายในการเอาไปอบนะคะ ได้ประมาณ3ชิ้นแบบนี้ ก็เอามาทาเกลือหน่อย โรยเกลือนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะ โรยเกลือให้ทั่วๆ เสร็จแล้วก็บั้งให้มันกรอบๆ เวลาเอาไปอบจะได้กรอบอร่อย บั้งหนังนะคะ ให้เป็นรอยฉลุแบบนี้ เป็นเส้นๆ ทำแบบนี้ให้ครบทุกอันเลย เสร็จแล้วเจ๊ปานจะใช้น้ำโซดาแบบนี้นะคะสำหรับแช่ให้ไอตัวหมูหนังหมูเนี่ยมันกรอบ เอาหมูฝั่งหนังนะคะ วางลงไปที่ก้นถาดเลยนะคะ แล้วก็ ราดลงไปเลย เราจะแช่ไว้ในโซดาแบบนี้สัก10 นาทีนะคะ เพื่อให้หนังหมูเนี่ยเขานุ่มขึ้นจากการหมักโซดา เสร็จแล้วก็กลับด้านบ้างนะคะ เอาส่วนของเนื้อบ้าง จะได้โดนโซดา จะได้นุ่มกรอบนอกนุ่มใน ได้แบบนี้แล้วก็เอาออกมานะคะ ซับทุกอย่างให้แห้งค่ะ จะได้เวลาเอาไปอบจะได้กรอบๆ เอามาวางเพื่ออบในหม้อทอดเลยนะคะ ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลย ใช้ความร้อนอยู่ที่100 องศาในช่วงแรกก่อนนะคะ แล้วก็เวลาประมาณ20 นาที เสร็จแล้วมาเตรียมน้ำจิ้มแจ่วสูตรโซดาง่ายๆกันนะคะ เริ่มจากน้ำมะขามเปียกก่อนเลย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ไม่มีใส่น้ำตาลทรายได้นะคะ แล้วก็น้ำปลา รสชาติตามชอบเลยนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอม ราดโซดาลงไปเลย คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันนะคะ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยกลมกล่อมแน่นอน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ มาดูผลงานกันนะคะ ผ่านมา 20 นาทีแล้ว เนื้อหมูก็ค่อนข้างจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะเพิ่มไฟในการอบ 20 นาทีเหมือนเดิม ความร้อนเป็น 200 นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูผลงานกันเลย โอ้โห หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ โอ้โห กรอบแน่นอน สุดยอดเลย แบบนี้กินง่ายค่ะเพื่อนๆ พร้อมหั่นเลย หั่นโชว์เลยนะคะ กรอบมาก เพื่อนๆดูสิคะ เนื้อเด้งๆเลย จัดจานเสร็จแล้ว ชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้หั่น เพราะว่าน่าจะยังทานไม่หมด เก็บเอาไว้ในตู้เย็นเอาไปผัดกะเพรา หรือทำเมนูอื่นๆก็ได้นะคะ น่ากินมากๆเลย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะเพื่อนๆ สุดยอดละ จะเอามาทานกับกิมจิที่วันนั้นเจ๊ปานทำเอาไว้ ก็อร่อยมากเลยค่ะ ตัดเลี่ยนค่ะเพื่อนๆ เอาไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ